ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA ออนไลน์ สี่ ROV และ freefire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARGz แล้วก็เกม FIFA 21 Player Career Mode กันอีกแล้วนะครับผมนะก็หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับผมที่เราได้ทำการลงเล่นให้กับเอ่อสโต๊กซิตี้ไปนะครับผมแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเจ็ดนัดยิงไปห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากนะครับผมนะตั้งแต่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาผมด้วยการยืมตัวนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนมาเกิดใหม่ครับผมนะลงแทบทุกนัดนะครับผมแบบนี้หน่อยครับผมมันค่อยมันนะครับผมนะเล่นซีรีส์นี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวใน อี พี นี้นี่คือเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันต่อเลยนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้นี่คือสโต๊กซิตี้ของเรายังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะอันดับสุดท้ายของลีกเลยครับผมอันดับยี่สิบนะมีสิบห้าแต้มเท่ากับฟูลแลมครับผมห่างจากดาร์บี้เคาน์ตี้ครับผมนะสามคะแนนนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเราจะหนีจากโซนตกชั้นให้ได้นี่คือเราต้องชนะแบบให้เยอะที่สุดครับผมนะก็มาดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่าผมใน อี พี นี้นะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปแข่งกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาซ้อมกันก่อนแล้วกันครับผมนะตั้งแต่ย้ายมายังไม่ได้ซ้อมเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับก็อันนี้ทำไมมันไม่มีให้เลือกเหมือนมันจะให้เลือกซ้อมใหม่ป่ะคุณผู้ชม ผมก็อยากจะซ้อมยิงก่อนเลยแล้วกันครับผมนะหนึ่งหนึ่งนี่ครับยิงหนึ่งหนึ่งเนี่ยเวลาหลุดเดี่ยวไปครับผมประมาณนั้นจะได้แบบเขาเรียกอะไรอะนิ่งๆนะครับผมแล้วก็ซ้อมเลี้ยงครับยิงกับเลี้ยงนี่ต้องมาครับผมการเล่นของผมนะครับผมเอ่อเอาเป็น อันนี้แล้วกันนะ ผมยังไม่อยากซ้อมอะไรใหม่ครับผมนะเดี๋ยวค่อยดูกันว่าเราขาดอะไรเราค่อยมาซ้อมกันอีกทีแล้วกันนะครับผมต่อไปก็ passing นี่ครับ จ่ายทะลุช่องครับผมอันนี้แล้วก็ passing อันนึงครับผมเหมือนที่ผมเคยซ้อมประจำนะอันนี้เป็นเปิดจากด้านข้างนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น set piece แล้วนะครับผมฟรีคิกโอเคตามนี้นะครับผม simulate ไปครับผมก็ได้เหมือนเดิมเลยครับก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะมันเหมือนมันเริ่มเริ่มใหม่นะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่านัดต่อไปเราเจออะไรครับเจอกับไบรตันนะคุณผู้ชมครับผมไบรตันครับนัดนี้แล้วก็เหมือนมีข่าวว่าริชเชอร์จะกลับมาผมจากอาการบาดเจ็บป้าคนนี้ไม่รู้อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่าครับผมตัวจริงอีกแล้วนะครับผมก็จัดไป นัดนี้น่าจะไปเยือนปะเปิดบ้านต้อนรับนะครับผมใช่ปะวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมผมก็จำชื่อสนามตัวเองไม่ได้ด้วยเด็นะครับยังไงก็ช่างครับผมเราเล่นกันนะผมเต็มที่ครับ
And the focus of attention.
มาครับผมเริ่มลง warm up แล้วครับผมเจ้าหนูตอเรสของเราครับผม
Three goals in his last three matches, and you can't argue with that sort of form.
กล้อง จับเลยครับผมมาทีมนี้นี่คือเป็นดาวเด่นครับ
And the action on E A T V.
ต่างจาก ตอนอยู่มาดริดมากจังหวะแบบนี้นี่คือกล้องกล้องไม่เคยจับเลยนะครับผมพอมาอยู่ทีมนี้แล้วปุ๊บนี่คือแบบกล้องจับทุก
Hello to you from the south coast of England.
จังหวะจริงๆครับ เรียกว่าเป็นดาว
The venue for this game is the Amex Stadium.
เด่นจริงครับ ก็เดินลงสนามกันแล้วผมโจอาเลนนำทัพมา
I'm Derek Ray, joined in the commentary position by Lee Dixon.
เลยผมกัปตัน ทีมนะครับผม จังหวะนี้
And it's all about action from the Premier League in this case.
ก็นะครับเป็น นัดที่สี่แล้วผมที่ เราได้เล่นตัวจริงครับผมลง คลิปนะครับผมนะจริงๆมาเล่นก่อนหน้านี้แล้วผม
It's Brighton and Hove Albion,
นะ
and they face Stoke City.
เอ่อมันลืมอัดนะครับผม
Yeah, thank you, Derek. Real pleasure to be here.
รอสซัด ครับ ทีมไบรตันครับผมคนนี้
Looking forward to this game. Players will be a bit nervous.
เดินลงสนามมา
I was always nervous at the start of games.
แล้วครับ อ่า
It's important you get your first pass off to your colleague, maybe get a good tackle in,
เราก็อยู่ ท้ายสุดเหมือนเดิมครับผม อยู่กับใครวะน่ะ นี่ครับ
settle the nerves down.
กองจับมา
Looking forward to a good game here.
ดาวเด่นจริงครับผมตั้งแต่ย้ายทีมมานะครับเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม มาเริ่มมาเลยครับ แดดค่อนข้างแรงครับผมนัดนี้นะ เตะตอนกลางวันครับ เริ่มเขี่ยผมไบตันมาที่โมเดอร์ครับผม โมเดอร์ส่งขึ้นมาที่คอนเนลลี่ใช่ปะอ่าไม่ออกครับผมมันแสงมันจ้ามากนะครับคอนโนลี่นะครับจ่ายขึ้นมาโมเดอร์ โอเคเราได้บอลครับส่งก่อนแล้วกัน บุคลาคิดครับส่งขึ้นมาที่ออนเลน มาที่เราครับฝากบอลก่อน ขอบอล โหไม่ได้บอลครับ โมเดอร์ครับผมจ่ายขึ้นมาที่คอนโนลี่ คอนโนลี่ครับเลี้ยงมาบังมิดเลยนะครับผมจังหวะนี้ คอสเต้ครับหลอกล่อติดบุคลาคิดครับผมเราก็วิ่งหาตำแหน่งเลยครับ ขึ้นมาก็ได้นะแม่คิดนานเหลือเกินนี่ครับผมฝากเพื่อนก่อนจอเลนก็ยืนนิ่งอีกแล้ว ตักไหมตักไหมเพื่อนโอเคไม่ตักก็จ่ายมาสวยมากจังหวะนี้ หลบหลบมาสวยครับคืนโอเคเข้าตรงกลางยิงเลยโอ้โหเพื่อน โหน่าเสียดายมากครับจังหวะนี้ฮะ ผมอุตส่าห์ตบคืนมาให้ครับผมแล้วได้ยิงจังหวะแรกลูกนี้ผมโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวครับผม คือทิศทางมันไม่ค่อยได้ครับนะมันปิ้นออกไปครับไซส์เยอะไปนิดนึงนะผมบุคลาคิสน่าเสียดายมากครับ ผมพยายามหาตำแหน่งอยู่อะ ผมพยายามหาตำแหน่งอยู่ครับเพื่อนยังไงโอเค ตรงนี้ได้เออสวย พลิกมาแต่ว่าแทงต่อแล้วกันโอ้โห เกือบได้ครับคุณผู้ชม ถ้าผ่านไปได้นี่คือเพื่อนได้ยิงแล้วครับเสียดายมาก คอนนอรี่ครับ ติดนิดนึงได้อยู่ครับผม แล้วขึ้นหน้ามาเลยครับ ได้อยู่นะ ฝากเพื่อนไว้ครับฝากเราวิ่งฝากเราวิ่งครับผมอย่าพยายามเลี้ยงเยอะนะครับตักมาตรงนี้บุคลาคิสสวยมาก เต็มข้อไป ลูกนี้ จะเลี้ยงต่อมันก็แบบไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้เขามาใกล้ตัวแล้วนะครับผม เลยพยายามยิงเข้าไปตรงนี้ครับแต่มันตรงตัวครับผม นะ ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ <laughs> เปิดเข้ามา มีใครโม่งไหมไม่มีครับ มาครับ คืนหลังมา สวยไปแล้วครับผมวิ่งแล้วครับ ออกริมเส้นไปครับผมเราวิ่งไปรอตรงกลางทันทีครับผมแต่ว่ามันจะเลี้ยงผ่านหรือเปล่าครับต้องดูกันเฮ้ยโอ้โหเพื่อน ผมกดขอบอลพอดีไงอีกแล้วครับโอ้กดขอบอลพอดีแล้วมันกลายเป็นว่ามันมันจะกลายเป็นเบิ้ลนะครับผม เฮ้ยโอ้โหขึ้นมาจังหวะนี้โดนเสียบไปครับ ได้อยู่ สวยเพื่อน ยิงเลยครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหมาอีกหนึ่งประตูดีครับผม จังหวะนี้ครับ <laughs> โอ้โหกว่าจะได้ประตูครับผมนัดนี้ครับเล่นเอาครึ่งหลังนาทีเกือบเจ็ดสิบเลยนะครับผมเจ้าหนูตอเรสนะเป็นนัดที่ค่อนข้างจะ เล่นได้ยากนัดหนึ่งเลยนะครับผมเจ้าตัวนะครับ จังหวะนี้เพื่อนจ่ายมาทะลุช่องมาครับผม ก็ใช้โอกาสไม่เปลืองครับผมนานๆจะมีโอกาสได้ยิงทีครับก็ยิงเข้าไปเลยเนาะ <laughs> เอาอยู่เอาอยู่ครับผม ประตูที่หกแล้วมั้งผมสำหรับสโต๊กซิตี้ครับในลีกด้วยนะครับผม ยังไงเพื่อนดักได้หรือเปล่าไม่ได้ครับน่าจะจบที่ หนึ่งศูนย์แบบผมว่าหรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่งครับ โอเค ยังมีเวลาไปอีกลูกนึงไป ขึ้นมาโอ้จ่ายคืนหลังอยู่นั่นแหละครับ <laughs> จ่ายอยู่นั่นแหละคืนหลังอ่ะโอเค จบเกมไปครับผม แม่กะจะอีกลูกนึงไงผมไม่ได้นี่ครับก็ให้ผมชนะไปครับผมทีมสโต๊กซิตี้ของเรานะครับเก็บไปอีกสามแต้มนะครับผมไม่รู้ว่าหนีตกชั้นได้ยังนะครับหนีจากโซนตกชั้นได้หรือยัง เฮ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมเราขึ้นมาอยู่อันดับสิบแปดแล้วนะครับผมใกล้ออกจากโซนตกชั้นแล้วเว้ยเอาว่ะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นี่คือเราอยู่ข่าวหน้าหนึ่งครับผมยิงอีกแล้วนะครับผมเจ้าหนูตอเรสนะฟอร์มดีมากนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฤดูกาลที่ดีครับผมเดี๋ยวมาซ้อมกันต่อก่อนละกันครับก่อนจะไปแข่งต่อนะโอเคซ้อมไปครับผม น่าจะไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับหลอดมันอีกยาวอะนะครับผมนัดต่อไปเจอดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผมทีมหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับผมก็นะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับผมตัดแต้มมันเองครับสามทีมนี้ไป ลุยกันครับน่าจะตัวจริงเหมือนเดิมเลยครับผมคุณผู้ชมไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะใช่ครับไปลุย มาครับผมคุณผู้ชมครับนัดนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผมก็เป็นทีมที่หนีตกชั้นเหมือนกันนี่ครับตอนนี้ต้องมาตัดแต้มมันเองนะครับก็ถ้าเราชนะนี่คือโอกาสที่เราจะหนีจากโซนตกชั้นได้นี่คือสูงมากนะครับตอนนี้นะก็มาลุ้นกันว่าจะทำได้หรือเปล่าครับผม เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามเรียบร้อยนะครับผม มาดู line up กันหน่อยครับเดี๋ยวอันนี้เป็นตารางคะแนนนะผมดาร์บี้เคาน์ตี้ตอนนี้ อยู่อันดับที่ยี่สิบเลยผมวัตฟอร์ดแซงขึ้นมาแล้วนะครับผมเรียกว่าสถานการณ์ย่ำแย่มากครับผม นะ กล้องจับมาที่นักเตะดาร์บี้เลยครับผม ทีมอยู่อันดับยี่สิบครับตอนนี้ จับไม้จับมือกันครับนักเตะทั้งสองทีมตอนนี้ครับผม เราอยู่ไหนวะเนี่ยลิสเชอร์ครับนี่ครับผมเซกิโอตอเรสครับเซอร์กี้ตอเรสนั่นเองนะครับผม มาดู line up กันหน่อยครับนักเตะครับผมเป็นโคโลโซ่ครับผมผู้รักษาประตูครับกองหลังมีเอสเวิร์ดมาตินอินดี้สกูตเตอร์แล้วก็มอร์แกนฟ็อกนะครับส่วนกองกลางมีจอห์นโอบีมิเกลครับผมจอห์นเลนแล้วก็อันเดสบุคาลาคิสใช่ปะนะครับผมแล้วก็ปีกมีลิสเตอร์ตอเรสแล้วก็อีกคนนึงอ่านไม่ทันน่าจะแม็กคลีนนะครับผมใช่ครับ มาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนเดบี้เคาน์ตี้ครับผมเป็นดาวิดมาเชลครับผมผู้รักษาประตูส่วนกองหลังมีอันเดวิสดอมเอ่ออ่านไม่ทันนะครับผม <laughs> ชื่อแต่ละคนครับขอข้ามแล้วกันเนาะอ่านไม่ทันจริงครับ มาเริ่มเขี่ยกันเลยแล้วกันครับ เราเป็นฝ่ายเขี่ยก่อนครับผม สวย จ่ายดีมากหลบมาครับจังหวะนี้ พยายามโยก ออกริมเส้นก่อนแล้วกันครับให้เพื่อนมา ทอมเอ็ดเอิร์ด <laughs> ทอมเอ็ดเอิร์ดอะไรทอมเอ็ดเวิร์ดนะครับโอ้โหจ่ายเข้ามาดังได้อยู่ครับผมสวยหลบมาจังหวะนี้ เอาแล้วผมเลี้ยงเข้ามาเข้าเท้าเขายังได้อยู่นะเข้ามาตรงกลางเพื่อน ยิงเลยครับโอ้โหคุณผู้ชม ลูกนี้ ยิงแรงไปนิดนึงครับผมกดเน้นไปหน่อยครับบอลมันเหินข้ามไปเลยว่ะยิงไม่ดีครับผมลูกนี้ยอมรับเลยครับ โค้ชนี่แบบเสียดายเลยแบบอะไรของมึงเนี่ย จอจอครับยิงไม่เข้าเท้าขวาด้วยนะเมื่อกี้ มาสวย ยิกมาได้ครับเจ้าหนูตอเรส ดึงกลับมาก่อนครับไปไม่ได้โอ้โหเล่นเยอะไปเองครับแต่ยังได้อยู่โอเคเกือบเสียเหมือนกันครับผมเลี้ยงเยอะไปหน่อยครับ มาโอ้โหจะพลิกโดนจิ้มซะก่อนนะ มาได้ครับสวย เห็นขึ้นมายิงเลยแล้วกันเอาว่าครับผม เขาวิ่งประกบแต่ไม่เข้าสักทีครับผมเลยซัดไปเลยนะครับผมลูกนี้ เอาว่ะมาเลยครับผมประตูอีกหนึ่งประตูครับประตูที่เจ็ดในลีกครับผม โอ้ลูกนี้ถือว่าคมเลยครับเนี่ยยิงหักข้อครับลูกเลียดเลียดครับผม นี่ครับเพื่อนส่งมาให้แล้วตอนแรกผมว่าจะพลิกกลับแหละแต่ว่าเขาไม่เข้าบอลครับผมก็เลยเลี้ยงมาแล้วก็ยิงหักข้อตรงนี้ครับนะมันค่อนข้างจะห่างตัวผมมีพื้นที่เล่นเยอะนะครับผม ก็มีช่องแบบนี้ก็ยิงครับจัดไปไม่พลาดครับผมเจ้าหนูตอเรส เพิ่มประตูให้กับตัวเองอีกหนึ่งประตูครับในลีกตอนนี้เจ็ดประตูแล้วนะครับผมสุดยอดมากครับผมฟอร์ม นี่ครับผมประตูที่เจ็ดในพรีเมียร์ลีกครับ นาทีที่สามสิบเอ็ดเท่านั้นครับผมในนัดนี้นะฮะ บีบไปเพื่อน เฮ้ยโมงมาได้สวยครับ โอ้แล้วแบบเออยังเล่นได้ครับ โอ้ลูกนี้เล่นท่ามาสวยโอ้โหแล้วโดนชนฟาวไปเลยครับ โอ้โหอุตส่าห์เล่นท่าลูกนี้อย่างสวยครับ เล่นเร็วเลยไปเล่นเร็วเลยไหม แต่เขาไม่เล่นครับจะฟรีคิกนะครับผม โอ้โหแล้วเปิดมาตรงนี้เหรอแล้วโม่งอุ้ยเกือบได้เหมือนกันครับลูกนี้ เปิดมาดีครับคนโหม่งก็โหม่งดีนะแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับลูกนี้ครับสกุตต้าครับตัวใหญ่ครับขึ้นโหม่ง บอลฮุกลงครับแต่ผู้รักษาประตูยังปัดออกไปได้ครับถือว่าเหนียวครับผมคนนี้ใครวะเนี่ย เอาเรื่องจัดนะครับในเตะมุมครับผม เปิดเข้ามา ขอขึ้นโหม่งไม่ถึงครับขึ้นโหม่งไม่เคยชนะเลยครับตัวผม ออกริมเส้นมาแล้วเปิดเข้ามาเปิดเข้ามา โมงไม่ได้ครับ เล่นตามสูตรเลยนะอันนี้ <laughs> ให้เพื่อนเล็งแล้วเปิดให้ครับ ทุ่มเข้ามาโพเวลครับ มาที่เอ็ดเวิร์ดครับขึ้นหน้าหรือเปล่าครับอย่าบอกว่าลงคือคืนหลังนะเว้ยไม่เอานะ โอ้งั้นดูดิคุณผู้ชมไม่ขึ้นหน้าดีบอลน่ะ มันก็ส่งขึ้นมาได้ครับแต่มันไม่เล่นกันครับ เอาแล้วจ่ายแบบนี้โอ้ยังไม่ขอบอลเลยเพื่อน จ่ายบอลจินตนาการล้ำเลิศมากครับ ตามแทบไม่ทันนะครับผม โอ้โหนี่ชิบหายเลยครับผมบอกเลยชิบหายโอ้โหโดนครับโดนไปเลยครับผมบอลไม่ขึ้นหน้าสักทีคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่า มัวแต่ต่อบอลกันอยู่อ่าหน้ากรอบตัวเองครับสุดท้ายก็โดนจนได้ครับผม เฮ้ยแย่มากครับผมแย่มากนะไม่น่าเสียครับ นี่ครับผมผมรู้สึกไม่ชอบตรงเดียวครับผมทีมสโต๊กนะ คือไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรบอลขึ้นหน้าทีครับชอบต่อบอลอยู่หน้าประตูตัวเองอะไม่รู้ทำไมมัน จริงๆมันส่งขึ้นมาได้ครับแต่ไม่ส่งกันนะ โอเคมาเรียนต่อครับ โอ้โหแล้วโดนเปลี่ยนออกครับคุณผู้ชมน่าจะสกอร์หนึ่งหนึ่งนี่แหละครับ ดูจากทรงแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ครับจะชนะหรือเปล่านะ ลุ้นไปครับลุ้นไปด้วยกัน สองหนึ่งไปโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ ยังหนีห่างไม่ได้คุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรครับผมก็จบนัดนี้ไปครับได้อีกหนึ่งประตูผมสำหรับเซกิโอตอเรสของเรานะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับผมคุณผู้ชมหนีห่างไม่ได้ครับแต้มเท่ากับดาร์บี้เคาน์ตี้เลยนะครับผม ก็ห่างจากอันดับสิบเจ็ดนี่อยู่ประมาณสี่แต้มเลยนะครับผมเรียกว่า งานหยาบครับผมงานหยาบแล้วนะต่อไปนี่งานหนักด้วยครับเจอกับเลสเตอร์นะครับผมมาดูกันว่า เราจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับแล้วมี quest อันนี้ quest เดิมนะครับผมผ่านหมดทุกอย่างนะก็เล่นดีครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหลืมลืมซ้อมครับผมเผลอกดไป เจอเลสเตอร์ด้วยครับผมลืมซ้อมคุณผู้ชมขอโทษด้วยครับมี quest ใหม่มาครับก็คล้ายๆ quest เดิมนะครับผมในสี่นัดนี้ก็ทำให้มันผ่านครับ โอเคเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับผมเกมใหญ่ในคลิปนี้นะครับมา มาดูกันว่าเราจะพาทีมเนี่ยเอาชนะจิ้งจอกสยามทีมนี้ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ ไป มาครับผมคุณผู้ชมครับเดินลงสนามกันแล้วครับผมนัดนี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับผมเลสเตอร์ซิตี้นี่ครับผม บอกเลยว่าเป็นงานหนักเลยทีเดียวผมถ้าเราชนะไม่ได้นี่คือเราก็จะยังไม่หนีจากโซนตกชั้นนะครับในคลิปนี้นะเราต้องทำให้ได้ครับผมเพื่อการอยู่รอดของทีมของเรานะครับ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมดักลาสคอสตาตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์แล้วนะคุณผู้ชมครับดูดิ มีแต่ตัวดีๆครับเลสเตอร์ฮะ นักเตะแต่ละคนนี้ครับดักลาสคอสตาครับ คนนี้ชื่ออะไรนะผมลืมชื่ออ่าผมลืมชื่อจริงว่ะคนที่ยืนข้างดักลาสคอสตาเนี่ย ไปเลนล่าครับจอห์นสโตนก็มาอยู่เอ่อเลสเตอร์แล้วคุณผู้ชมอีกคนนึงนี่น่าจะจอห์นนี่อีแวนป่ะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจนะครับหน้าไม่เหมือนเลยนะครับผม แล้วก็มี เดวิสด้วยนะครับ จับไม้จับมือครับผม แฟนบอลก็เข้ามาให้กำลังใจกันหนาแน่นนะครับนัดนี้ มาดู line up กันหน่อยครับของเราก็น่าจะชุดเดิมนะครับผมนักเตะนะก็ตามนี้ครับมีโพเวลอัลเลนบุคาฮิตสลับไปยืนฝั่งขวานะครับนัดนี้มาโคลิสเตอร์เซโกตอเลสแล้วก็เจมแม็กคลีนนะครับผมกองหน้านะแผนเดิมครับ สี่ หนึ่ง สอง สามนะครับผม ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์นี่ก็ดูแลแป๊บหนึ่งครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลครับผู้รักษาประตูส่วนกองหลังมีเปเรล่าอาเซอร์บี้สโตนแล้วก็เดวิสนะครับ ส่วนกองกลางมีกาเบรียลครับผมซักกาเรียแล้วก็ตีเลมองนะครับผมส่วนกองหน้าลักลาคอต้ามุซ่าเดมเบเล่ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่านไม่ทันนะครับผมเป็นเอ่อโบก้านะครับใครไม่รู้นะครับผม มาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม เช่นกันนะครับมา มาดูกันว่าเราจะเอาชนะจิ้งจอกสยามได้หรือเปล่าผมบ้านตัวเองด้วยนะครับเสมอก็ยังดีว่ะได้แต้มหน่อยแล้วกัน โบก้าครับขึ้นมา ดักลานคอสตาครับผมตัวทำเกมชั้นดีเลยตอนนี้เดมเบเล่ครับมาที่กาเบรียลติดโอเคครับผมโอ้โหเกือบโดนครับ <laughs> ลูกนี้เกือบโดนครับเดมเบเล่ครับผม ตัวใหญ่ครับใช้ความแข็งแกร่งครับโอ้โหแต่ว่ายิงไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ <laughs> กะเล่นเสาแรกแต่ว่ามันออกไปเยอะครับล็อตเจอร์นี่คือแบบเซ็งเลยนะครับผม หม่งตั้งมาให้ได้เพื่อนเออสวยส้มหล่น ส้มหล่นลูกนี้เอ้าเอ้าเข้าครับผมโอเคล้ำปะวะโอ้ล้ำคุณผู้ชมครับ นึกว่าส้มหล่นนะครับผมเซ็งเลยว่ะ ตอนแรกนึกว่ายิงไม่เข้าด้วยครับแต่ว่ามันเข้าไปแล้วล้ำนะครับผมส้มหล่นครับลูกนี้นิดเดียวนิดเดียวจริง เซ็งเลยครับผม แทงทะลุช่องมาครับ คอสต้าครับผม เอามาตรงกลางมาที่กาเบรียลกาเบรียลเหมือนจะหลบได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห เกือบไปคุณผู้ชมโอ้โห ได้ลุ้นแล้วครับผมเลสเตอร์ลูกนี้ นิดเดียวครับหลุดเสาไปนิดเดียวครับเกือบโดนสโต๊ก โอเคได้ไหมสกูต้าไม่ทัน เล่นไม่ทันอยู่ดีครับแทบไม่ได้ครองบอลครับผมบอกเลยสโต๊กเนี่ย ติดครับผมสวย ขึ้นมาก่อน หาช่องก่อนครับหาช่องก่อนจังหวะนี้หาช่องวิ่งก่อน มานี่ ปาก มาตรงนี้ ได้แล้วเนี่ยเออคุณผู้ชม เริ่มมาครึ่งแรกครับผมโอเค โอ้ปลดล็อกเลยครับผมนัดนี้หนึ่งประตูครับ เซกิโอตอเรสอีกแล้วนะครับผมได้ประตูเพิ่มมาเป็นแปดประตูในลีกครับผมแล้วก็เป็นเกมสำคัญด้วยครับทีมใหญ่ครับ เอาว่ะกระซวกเลสเตอร์ครับผม <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องนี่ครับฝากเพื่อนไว้แล้วให้เพื่อนจ่ายกลับมาให้ครับผมลูกนี้หลุดมาโล่งๆเลยนะเรียบร้อยไปครับผม จ่อขนาดนี้ครับ ดูครับก้มหน้ายิงอย่างตั้งใจเสียบเสาเข้าไปสวยงามนะครับผม นี่สุดยอดนะครับ ประตูที่แปดนะครับผมในลีกตอนนี้ขออีกสักหนึ่งประตูครับ ผมว่าโดนว่ะ ผมว่าน่าโดนว่ะ โอเคติด แต่ติดก็ไม่ได้ครับโอเคเฮ้ยโอ้โหบอลมาหาผมเฉยครับ โอเคสวยได้บอลซะงั้นครับ ไปยาวๆดีครับแต่ว่าจ่ายก็ไม่ได้แดงด้วยครับจังหวะนี้ มานี่มา ถ้าไปต่อไม่ได้มาตรงนี้แทงต่อให้เพื่อนแล้วกันเรียบร้อยเพื่อนเอ้าโอ้โหคุณผู้ชมดูดิผมปั้นน่ะ จริงมันเลี้ยงมายิงก็จบแล้วครับเมื่อกี้มันจะจ่ายต่อทำไมครับ ปวดหัวจริงครับตั้งตั้งแต่ลูกจ่ายลูกแรกแล้วนะเมื่อกี้โอ้โห ติดสวย โอ้โหแล้วจะคืนหลังอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดิผมปวดหัวขนาดไหนอะเล่นกับทีมเนี้ย จะคืนหลังกันอย่างเดียวเลยครับ โอเคมาริมเส้น ไปตักมา ขึ้นมงโอ้โหข้ามคาน อ๋อ โอกาสนี้ครับเพื่อนเปิดมาได้ขึ้นโมงครับผม แต่โมงไม่ค่อยดีครับข้ามคานไปไกลเลยครับผมเสียดายครับเจ้าตัว อ่ะเล่นสวยขึ้นมาที่เราเยี่ยมมาก ตักให้เพื่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้เล่นต่อได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเอ้าเอ้า ขอใจขอใจ มันหันหลังอยู่แล้วยิงแล้วนี้โอเคโอ้ ใจหายใจคว่ำครับใจจะขาดเมื่อกี้ลุ้นใช่ไหม <laughs> โอ้ลูกนี้ตอนเพื่อนส่งมาผมกดขอบอลครับผมเลยรีบกดแบบแทงให้ต่อเพื่อแต่ทุยผมเลยรีบกดแทงต่อให้เพื่อนเลยครับผมไม่งั้นนี่คือมันจะกลายแบบเป็นว่าส่งมั่วนะครับผมนะ คือจริงๆมันเล่นเองได้ครับแต่ว่าผมกดขอบอลไปแล้วไงตรงกับจังหวะที่มันส่งพอดีครับไม่งั้นนี่คือมันจ่ายมั่วแน่นอนครับนี่ครับยังดีที่แก้สถานการณ์ได้ครับผม โอ้โหเพื่อนเติมขึ้นมาพอดีครับผมไม่งั้นนี่คือแย่เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมตอกฝาโลงไหมครับเลสเตอร์นัดนี้แพ้ไปสโต๊กซิตี้เก็บสามแต้มได้ครับผม นาทีท้ายแบบนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับนิกโพเวลครับหนึ่งประตูในพรีเมียร์ลีกครับส่วนเราก็หนึ่งแอสซิสต์ครับ อาซันเย่ครับตักมาสโตนครับสโตนมาที่ซักกาเลียเราเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะคุณผู้ชม หมดเวลาแล้วด้วยนะครับตอนนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหสโต๊กซิตี้ครับผมเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ของแบรนดอนโรเจอร์ไปได้นะครับผมบอกเลยว่า เกือบไปเหมือนกันครับเกือบแย่เหมือนกันนะหลังๆมานี่โคตรเสียวโดนตีเสมอครับยังดีที่มีลูกปิดท้ายครับผมมาได้จังหวะพอดีนะผมเจ้าหนูเลสก็ได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ครับผมหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับผมนัดนี้เล่นดีมากครับ เรียบร้อยผมขึ้นข่าวหน้าหนึ่งครับผมโพเวลครับยิงตอกฝาโลงให้สโต๊กซิตี้เอาชนะเลสเตอร์ไปได้นะครับผมส่วนเราตอนนี้ก็ยิงไปแปดประตูแล้วก็สามแอสซิสต์ครับผมในสิบนัดนะครับเรียกว่าฟอร์มดีมากๆนะครับผมส่วนตารางคะแนนตอนนี้เดี๋ยวนะทำไมเราตกมาอยู่อันดับที่สิบเก้าครับเนี่ยฟูลแลมไม่แพ้ครับผมโอ้โหเซ็งเลยครับ ยังไม่ไปไหนจากโซนตกชั้นครับแต่ว่าเบิร์นลี่นี่แพ้ครับผมคุณผู้ชมนัดหน้าคือถ้าเราชนะได้แล้วเบิร์นลี่แพ้นี่คือมีสิทธิ์หนีจากโซนตกชั้นนะครับผมนะก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับในคลิปต่อไปเลยนะครับผมคลิปนี้ก็เล่นมาสามนัดแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างนานนะเอาเป็นว่าค่อยไปดูกันต่อใน
Okay.
อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามผมถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถหนีรอดจากโซนตกชั้นนี้ได้หรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ